ใครกำลังมองหาเหรียญแมวที่ถูกที่สุดแนะนำ Boba Topup เติมเร็ว เติมไว ใช้แค่เลข UID และที่สำคัญเรทนี้มีที่เดียว สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้ description นี้ได้เลย สวัสดีครับ LuckyM ตอนนี้มีการอัปเดต patch มาค่อนข้างถี่มากเลย1 week อัพครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยว week หน้าไม่รู้จะมีอัพกันอีกหรือเปล่า แต่เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าใน week นี้ที่เขาอัพมานะครับ มีอะไรที่เปลี่ยนแปลง มีอะไรที่อัปเดตกันมาบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูนะครับ อันดับแรกที่เราจะเห็นก่อนเข้าเกมมาเลยก็คือตัวนี้ครับ Heart Origin นะมันเป็นรูปทรงคล้ายๆต้นไม้ของ Wasteland เหมือนกัน มีแตกกิ่งแตกหน่อกันไป เราก็ต้องมีการเติมเข้าไปนะครับ เติมพลังให้กับต้นไม้ตัวนี้ จนมันครบเลเวลของมัน มันก็จะให้ของเรามานะครับ อันดับแรกที่เราต้องใช้ก็คือ Heart of Moment ตัวนี้ จะเป็นตัวที่ใช้ในการอัพเลย เราหาได้จากไหนบ้าง ก็จะเป็นตัว Soldier Skeleton หมาดำ มัมมี่โปลิงนะครับ และที่สำคัญเราสามารถซื้อได้จากตัวพ่อค้าอีเวนต์ด้วย คือ Event Merchant ตัวนี้นะ มันอยู่ตรงไหนก็คือตัวที่เราซื้อเหรียญแมวนั่นเอง เมื่อเรากดเข้าไปเราลองไปซื้อดูนี่ อันนี้อันละ 2,000 นะครับ ถ้าเกิดเราจะใช้ในการอัพหมดเลยเนี่ย มีเวลมาว่าอยู่ประมาณสัก 20 22M ถึง 30M ประมาณนี้ก็ทยอยซื้อไปแล้วก็ไปอัพเรื่อยๆได้เหมือนกันนะครับ ใครที่แบบอยากจบไวแต่ของเนี่ยก็ลองไปดูแล้วกันว่าเราต้องใช้หรือเปล่า หรือว่าเราสามารถที่จะเอาไปแลกแปลนได้อีกเหมือนกันนะ ยังไงก็ควรที่จะอัพให้ครบไว้ แต่ว่าใครเก็บมาได้หรือว่าอยากจะจบตอนไหนก็ดูกำลังทรัพย์กันอีกทีหนึ่ง เมื่อเราซื้อมาแล้วเนี่ยเราก็มาเติมพลังให้กับต้นไม้นะครับ มันก็จะอัพไปเรื่อยๆมันจะมี 2 อันนะครับ อันแรกก็คือตัวนี้มันก็จะแจกของตามเลเวล เมื่อเราถึงเลเวลต่างๆนะครับ มันก็จะแจกเลเวลแรกเนี่ยก็จะมีตัวแอปเปิลหัวแอปเปิลมันก็จะมีแจกพวกเฟือง พวก แต้มกิลนะครับ อันนี้เหมาะกับผู้เล่นใหม่มากๆเลยนะสำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นใหม่นะครับ เหมาะมากๆที่จะมาอัพต้นไม้ตัวนี้ เพราะว่ามันให้แต้มเฟืองเยอะ มันให้แต้มกิลเยอะมาก เนี่ยตามเลเวลของมันก็คือหลักๆ ก็เป็นแต้มเฟืองกับแต้มกิล ก็ถือว่าเยอะนะ ผมว่าหลายร้อยเหมือนกัน แล้วก็แต้มอวยพรนี่หลายหมื่น เผลอๆเป็นแสนเหมือนกันนะครับ ของที่มันจะให้มา มันจะมีอะไรอีกนะ มันก็จะมีตามตัวนี้นะครับ ตัวหน่อใบของมันเนี่ยมีทั้งหมด 5 หน่อ มันก็จะของรางวัลก็จะแตกต่างกันออกไป มี ตัวนี้นะครับ เป็นหน้าของหน้าดุไหม แล้วก็จะมี Fruit of Heart ตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้มันจะสามารถเอาไปแลกแปลนได้เหมือนกันนะ ใครที่ยังไม่มีแปลนหรือว่าราคามันแพง บางอันอาจจะติดประมูลก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ในการซื้อได้เช่นเดียวกันนะครับ อันแรกก็คือมีพวกนี้มีการ์ดให้ด้วย มี Mora Coin 60 อันที่2นะครับ ก็จะมีเพิ่มอัตราการ drop ตัว Heart of Moment ให้ มีเหมือนเดิมนะครับ พวกหัวพวกปากพวกหาง มีการ์ดให้ นี่มีแต้มเฟืองทองอีกแล้ว อันที่ 3 ก็จะมีปีกนะครับ มีการ์ดให้ 1 อัน ก็คล้ายๆเดิม อันนี้ก็มีเห็นไหม จะมีหาง 1 อัน มีการ์ดปิโกะมี 2M ให้ด้วยนะครับ ตัวเซนนี อันที่ 3 จะเป็นหมวกนี่ Devil She Hat อันนี้ราคาก็แรงอยู่เหมือนกันนะ เห็นไหม 10M เหมือนกันนะ แล้วก็มี rune S ดาวกับ rune S ให้ด้วยนะครับ ก็ควรที่จะอัพเต็มไหมก็ควรแหละนะครับ ยังไงก็ลองไปซื้อแล้วก็ไปอัพกันได้นะครับ ตัวต้นไม้นี่เข้ามา แล้วก็มีมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับต้นไม้ตัวนี้ อันที่ 2 ที่เข้ามานะครับ ก็จะเป็นตัว Enchant ใครที่ Enchant ครบทุกอันแล้วนะครับ มันจะสามารถที่จะรับนี่เป็นคล้ายๆกับตัวเพิ่มนะครับ ก็เยอะเหมือนกันนะ เห็นไหมตัวนี้นะครับ ถ้า 200 ได้ HP 100 400 ได้อีก 100 นะครับ แต่หลักๆสำคัญมันอยู่ที่ ถ้าเกิดเราอัพครบ 2,000 เราจะได้ตัว Physical Damage 1% กับ M Damage อีก 1% ก็คือแบบเพิ่มมา ยังไงก็ต้อง Enchant ให้ครบนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะ Enchant ให้ครบให้ทุกคนดูเลยอะเรามา Enchant กันดีกว่าอ่ะปิดหน้านี้ไปนะครับ ก็ถ้าเกิดใครยัง Enchant ไม่ครบเนี่ยบอกเลยว่าค่าใช้จ่ายในส่วนของการ Enchant ไม่ถูกเลยนะ แพงมากๆเหมือนกัน เนี่ยถ้าเกิดผมอัพ 4 ตัวเนี้ยผมต้องใช้อีกประมาณเกือบเกือบ 80M ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าเพื่อ 1% ของเราก็อัพไป กดเข้าไป มันก็เป็นผลดีของการ Enchant อยู่แล้วนะครับ มันก็จะช่วยเพิ่มอะไรต่างๆ เข้ามาเยอะเลยเหมือนกันนะอ่ะมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าผมครบหรือยังยังไม่ครบสุดท้ายแล้วกด Enchant ไป ปึ้ง เสียไป 80M เพื่อแลกกับอะไร เพื่อแลกกับ Physical Damage กับ M Damage อีก 1%ก็ถามว่าคุ้มไหมก็ว่าคุ้มแหละ เราได้มาแล้วกันนะ ก็ Enchant กันไปได้เลยนะครับ Enchant ไม่สามารถเอาออกได้แล้วนะ ใครที่กลับมาเล่นต้องบอกก่อนว่า Enchant ตัวนี้ Enchant แล้ว Enchant เลย ไม่สามารถเอาออกมาได้แล้วนะครับ ต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะ โอเค ไปกันต่อนะครับ ตัวหนึ่งที่เขาเข้ามาแล้วก็เราน่าจะได้ใช้นะครับ ก็คือตัวปาร์ตี้นั่นเอง ตอนแรกเนี่ยเห็นไหมในรูปตัวละครของเราเนี่ยจะไม่มีรูปไมค์อยู่ แต่เมื่อไหร่นะครับที่เรามีการสร้างปาร์ตี้มันจะมีไมค์เกิดขึ้นมา ตัวนี้สามารถพูดนะครับกับแชทกิลได้เลย ก็คือสมมุติเรามีปาร์ตี้เราสามารถพูดใน 6 คนนั้นได้ เราจะเปิดไมค์เปิดหูฟังนะครับ ถ้าเกิดใครเปิดหูฟังได้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยพูดมาเราก็จะได้ยินไปด้วยนะครับ แต่ตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะได้แค่ตัวอุปกรณ์พกพานะครับ ส่วน LD หรือว่า EMU อะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าต้องลองไปดูกันอีกครั้งหนึ่งนะ ได้ไม่ได้คอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกได้เลยเหมือนกันนะครับ ว่ามันได้หรือเปล่านะสำหรับ EMU แต่หลักๆเนี่ยถ้าเล่นใน iPad ในมือถือมีให้นะครับในโหมดนี้ก็ลองไปดูได้นะครับ ต่อไปมันจะมีตัวการ์ด King Poling นะครับ ตัวนี้เข้ามาอีกหลาย ๆ ใบเหมือนกัน บางใบเนี่ยเข้ามาใน patch ก่อนแล้ว ยังไม่รู้ก็มีเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูให้นะครับ ที่เข้ามาเนี่ยก่อนหน้านี้ มีวัวใช่ไหมมีหอยตัวนี้ก็เข้ามาก่อนหน้าแล้วนะครับ ตัวนี้มีของบาโฟปอมนะครับ ก็เข้ามาแล้วเหมือนกันนะ ใครที่ยังไม่รู้นะครับมาปลดได้ก็คือเพิ่ม Demi Human 1%แล้วก็มีปลดเลือดด้วย แต่การประมูลอาจจะยากนิดหนึ่งนะ หาการ์ดมา 15 ใบนะครับ มีม้าดำดาวมาเรียบร้อยอ่ะในรอบนี้นะครับก็จะมีตัวนี้มานั่นเองก็คือเป็นสิงโตเป็นสีเขียวนะหา 15 ใบนะครับ เพื่อที่ใช้ในการปลดได้ Max HP 120 นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ต้องมาปลดต้องมาทำให้มันจบเหมือนกันแหละนะครับ ตัว King Bowling ตัวนี้มาเช็คดูกันได้นะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอ่ะเราไปต่อกันดีกว่า ตอนนี้เนี่ยมันจะมีตัวแพ็คนะครับอีก 2 แพ็คที่เข้ามาแล้วก็ใกล้จะหมดไปแล้วเหมือนกันในบางแพ็คเราสามารถมากดซื้อมากดสุ่มกันได้ อันดับแรกเลยนะครับ ตัวแพ็คตัวนี้ก็คือเป็นแพ็คงูนั่นเองงูดำราคาดีมาก 988M นะครับ แล้วปลด ATK 12 ด้วยถ้าฝาก แต่ว่ามันก็ค่อนข้างเจ็บเหมือนกันนะ ถ้าเกิดเอามาปลดแค่ ATK นะครับ ก็เอามาขายได้ เอามาต่อยอดได้ หรือถ้าเป็นสายซับอย่างเงี้ย ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะสำหรับงูดำตัวนี้ แล้วก็ล่าสุดนะครับ ตู้ซามูไรเข้ามา นี่เราสามารถมาที่ New Event กดที่การ์ดนะครับ ตู้ซามูไรเข้ามาคล้ายๆกับตู้เดิมเลยก็คือ ถ้าเกิดเรามีการสุ่ม 3 ครั้งแรกมันจะ 8 เหรียญแมวนะครับอ่ะเราลองสุ่ม 10 ครั้งให้ทุกคนดูแล้วกันว่าผมจะได้อะไรดีๆมาหรือเปล่าขอเซอร์ไพรส์ในคลิปนี้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ แล้วก็ 3 ครั้งแรกเนี่ยมันจะได้โนแลนไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะ พร้อมยัง 5 4 3 2 1 ไป มาแล้วสุ่มมาแล้ว จะได้ไหมซามูไรขอให้มาในทีแรกได้ไหม โอ้โห ดูเหมือนจะเหงานะครับ ไม่ได้อะไรเลยมินิก็ไม่มา ดีที่สุดก็ <laughs> คืออะไรเนี่ย ดอกไม้2ต้นเหรอนะครับ แล้วก็ตัวเหมือนจะเป็นการ์ดใหม่นะครับ ที่เป็นตัวคริสต์มาสอีฟได้มา2ใบเหมือนกันนะ ได้ไฮด้ามา1ใบ ก็เกลือตามเคยเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ของเราก็ใส่เกลืออยู่แล้ว ช้ำใจสุดๆนึกว่าเปิดในคลิปนี้จะมีลุ้นซามูไรเข้ามาสัก 2,000 กว่า M เนี่ย ไม่ได้เลยเหงาๆกันไปนะอ่ะมาดูการ์ดใหม่กันดีกว่านะครับ ตัวนี้มีการ์ดใหม่มา อยู่ 2 ใบนะ ตัวนี้ก็เพิ่มตัว SP นะครับ ให้โห 66 SP เลย ถ้าเกิดเป็นสไนสาย SP ห้ามพลาดเด็ดขาด ตัวนี้คือแจ่มว้าวมาก เพิ่ม SP เยอะนะ เพราะว่าปกติแล้วจะไม่ค่อยมีตัวที่ปลด SP Max SP เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็จะฝากสมุดเก็บเพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ เราไปดูที่การ์ดก่อนก็คือมันจะสามารถสุ่มได้ น่าจะเป็นส่วนอาวุธนะ แต่เดี๋ยวเราจะพาไปทุกคนไปดูก่อน น่าจะเป็นการ์ดสีเขียว จะเจอไหมในนี้ ขอดูก่อนนะครับ ก็น่านี่ตัวนี้อีกใบหนึ่งนะครับ ก็มี Max HP 12 บวก กับตัวฝากอีก 30 ก็จะเพิ่มอีก 42 นะสำหรับใครที่สุ่มการ์ดนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบว่าเฮ้ยเราไม่ได้สุ่มเหรียญแมวตลอดเวลาจะทำยังไงนะครับ ก็สามารถไปสุ่มที่ตู้คิงโปลิงได้เหมือนกันนะสำหรับตัวการ์ดใบนี้มีเข้ามาอีก 2 ใบให้เราปลดกันนะครับ อ่ะมาดูกันต่อดีกว่านะครับ หลักๆตอนนี้ที่เข้ามาเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ quest ที่เป็น quest หลักของ ตัวเกมนะครับ เราก็ต้องมารับที่ตู้ไปรษณีย์นี่แหละนะ ก็ สามารถที่จะทำ quest ตัวนี้ ให้จบได้เหมือนกันนะครับ เขาก็จะมีแจกของแจกรางวัลอะไรต่างๆ ที่น่าจะ เหมาะสมกับที่เราทำ quest ไปนะครับ ในส่วน quest ผมก็รอไว้ช่วงหลังๆแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถที่จะแนะนำใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันนะ ผมยังไม่ได้พูดถึงตัวไหนนะครับ เราก็สามารถที่จะมาบอก มาแชร์กันได้เหมือนกันนะครับ ท้ายนี้ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง LuckyM อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเผื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้ติดตามรับชมกัน วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ